หนังของคุณคมอัครเดชครับ เรื่องตำรวจเหล็ก วันนี้จะพาไปดู location ถ่ายทำ อยู่ 2-3 แห่งนะครับที่ ชัดๆแล้วก็ บางท่านเห็นแล้วคุ้นเคยนะครับ ที่แรกที่จะพาไปก็คือ หนังเรื่องนี้เข้าไปถ่ายทำที่จังหวัดกาญจนบุรีครับโชคดีที่ในไตเติ้ลนะครับเขาเขียนไว้นะครับแล้วก็พอมาดูในเนื้อหาของหนัง ก็เห็นป้ายชื่อวัดชัดเจนนะครับก็คือ วัดถ้ำเขาน้อยอยู่ที่จังหวัดกาญจนบุรีนะครับ เป็นการถ่ายฉากที่คนมุงนะครับเพราะว่าจริงๆก็ มาสิงโตแก้บนนะครับก็เลยต้องมามุงนางเอกครับนางเอกใหม่ คุณพิมพ์วัฒนพานิชนะครับแต่ว่าจริงๆฉากนี้นั้นก็คือมีเลสไนนะครับ ผู้สื่อข่าว2คนนะครับ ในเรื่องเขาให้เป็นผู้สื่อข่าวเดลินิวนะครับ อยากได้ข่าวนะครับก็ต้องปีนเข้าไปทำข่าว นี่ครับ สิงโตมาที่นี่เพื่อที่จะ ไถ่ที่เรียกว่าอะไร แลกตัวประกัน เหมือนกับลักพาตัวคนมานะครับแล้วก็ เอามาแลกกัน ใช้วิธีแลกโดยวิธี ทำเป็น มาไหว้เจ้าอะไรทำนองนั้นนะครับ หนังเรื่อง นี่ครับศาลเจ้าที่เขาในบทเขาจะเขียนว่าศาลเจ้า7ชั้น แต่จริงๆก็คือสิ่งที่มีอยู่แล้วนะครับที่ วัดถ้ำเขาน้อย จังหวัดกาญจนบุรีผมไปครั้งเดียวนะครับ แต่ว่าเวลาไปครั้งเดียวนี่ สังเกต location ไม่หมดเลยนะครับไม่เหมือนดูในหนังนี่ป้ายนะครับวัดถ้ำเขาน้อย ก็มีป้ายอยู่นะครับ เวลาเห็นในหนังนี่เหมือนกับ หนังเข้าไปถ่ายหลายมุมนะครับก็เลยทำให้ เราดูเหมือนกับแปลกหูแปลกตานะครับ แต่ถ้าเราไปเองบางทีเราก็มีจุดมองอยู่แค่ไม่กี่จุดพระเอกของเรื่องคุณบิณฑ์ บรรลือฤทธิ์นะครับ นี่หมวดนะเข้าไปทักเข้าทีนี้เกิดวุ่นวายเลยนะครับต้องยิงกันแล้วนะครับสู้กันเพราะว่า ความลับของตำรวจก็แตก ความลับของโจรก็แตกนะครับก็เลยต้อง ยิงกันนะครับตามแบบฉบับ หนังของคุณคมอัครเดชนะครับ หนังเรื่องตำรวจเหล็กนั้นเข้าฉายครั้งแรกเมื่อวันที่8เดือนกุมภาพันธ์ ปี 2529 ที่โรงหนัง เพชรรามาเพชรเอ็มพาย แล้วก็โรงหนังในเครือนะครับ รุ่นนี้จะฉายกันเป็นเครือ คือหลายโรงนะครับถ้าเป็นรุ่นนู้นรุ่นมิตรชัยบัญชานี่ ฉายแค่โรงเดียวนะครับแต่ว่าหนังรุ่นหลังๆนี่ ฉายพร้อมกันบางทีพร้อมกันทั่วประเทศเลยนะครับ ก็ยังอยู่ในพื้นที่ของวัดถ้ำเขาน้อยอยู่นะครับ ฉากที่คุยกันนี่ผมจะตัดออกไปเกือบหมดเลยนะครับเอาให้คุยกันน้อยที่สุดนะครับอยากให้เห็นเป็น โลเคชั่นนะครับ ของวัดถ้ำเขาน้อยนะครับนี่ครับหลากหลายมุมนะครับเพื่อที่จะ ให้ ท่านที่ ไม่เคยไปได้เห็น และท่านที่เคยไปในปีปัจจุบัน มาดูแล้วก็ลองเทียบดูนะครับว่า เมื่อ39ปีที่แล้วนั้น ต่างกับปัจจุบัน แค่ไหนเพียงไรนะครับความจริงหนังเรื่องตำรวจเหล็กนะครับพวกเราได้กากฟิล์ม35 มม.มาชุดหนึ่งนะครับแต่ว่า กากฟิล์มถูกซอยทิ้งออกค่อนข้างเยอะนะครับ ภาพก็เลยไม่ครบนะครับ สมมุติว่าหนังประมาณ2ชั่วโมงนี้ฟิล์มจะเหลืออยู่แค่ประมาณชั่วโมง20นาทีนะครับ มันก็เลยเอามาฉายเป็นเรื่องเป็นราวไม่ได้นะครับ เอามาดูเห็นหน้านางเอกชัดๆได้พระเอกชัดๆได้แต่ว่า ดูกันเป็นเรื่องเป็นราวนี่เสียงกระโดดนะครับเป็นกากฟิล์มที่เหลือจากการฉาย นี่ครับดู location นี้นะครับ นี่ครับพระ เห็นอย่างนี้จะรู้เลยนะครับว่า ใช้เวลาถ่ายทำที่วัดถ้ำเขาน้อยนั้นค่อนข้างนานนะครับเพราะว่า หนังสมัยก่อนนั้นบางทีใช้กล้องเดียว บางทีก็ฉากใหญ่ๆนี่2กล้องเพื่อกันพลาดแล้วก็ไม่ต้องทำซ้ำนะครับ เรียกว่าไม่ต้องแสดงซ้ำก็ใช้2กล้อง มาดูอีก location หนึ่งนะครับ โรงหนังนี้สมัยแต่ก่อนผมผ่านเป็นประจำนะครับสมัยที่ เรียนราม โรงหนัง MGM นะครับ MGM 1 MGM 2 นะครับ คุณคมก็มาถ่ายที่นี่แหละครับแต่ว่าไม่ได้ถ่ายในตัวโรงหนังถ่ายเข้าไปที่ร้านที่อยู่ใกล้ๆโรงหนังนะครับเห็นไหมครับ MGM นี่ครับ พี่หลอ อภิชาติอัฐจินดา โดมสิงห์โมลี อีกคนหนึ่งใคร ลืมชื่อ มาแล้วครับทองใบบุญสูงครับมือปืนครับ เรียกมาเก็บยิงทะลุกระจกเข้าไปเลยนี่ครับ ออกฉากเดียว ไปเลยครับ3คนนี้ คุณโดมนั่นหนีไปได้นะครับแต่ว่าก็ เล่นเยอะกว่านิดหนึ่งนะครับ ผู้คนก็แตกตื่นนะครับนี่ถ่ายที่ MGM แล้วก็มาที่เจ้าพระยา3นะครับ Bar and Message นะครับ ตำรวจ2คนครับคุณอำนาจอนุรักษ์กับคุณบินบรรลือฤทธิ์ถูกสายลวงมานะครับเพราะว่าจริงๆเขาจะแกล้งตำรวจคนนี้บอกว่าไอ้ทองใบบุญสูงเนี่ยมันชอบมาป้วนเปี้ยนแถวนี้แถวเจ้าพระยา3วันนี้ก็เลยมาจับตาดู แล้วก็เป็นไปตามที่มีคนบอกนะครับ เดี๋ยวทองใบบุญสูงนะครับมือปืน สูงสูงโยงโยงนั่นแหละครับเดินมาแล้วครับ ทองใบนี้ก็เล่นนะครับ ก็คือรับมุกนะครับจะมาลวงสองคนนี้ไปให้ เสียหน้านะครับ นี่ครับนวลนางนางงามในตู้กระจก เป็นแบบนี้แหละครับคนที่ไม่เคยเข้าไปก็ต้องดูจากหนังแบบนี้แหละครับ นี่ครับเดินเข้าไป อันนี้เขายังไม่เลือกนะครับ ทองใบก็แอบออกมาด้านหลัง วิ่งไปวิ่งมาเพื่อให้สองตำรวจนี่งงแล้วก็เข้าไป ผิดห้องนะครับแล้วก็ไปถูก ถูกเขาแกล้งนะครับ นี่ครับทองใบบุญสูงวิ่ง แต่ในห้องที่แกล้งนี่ อุตส่าห์เขียนขอบคุณเจ้าพระยาสามแล้วก็น่าจะเป็นห้องที่เจ้าพระยาสาม หรือไม่ก็ต้องจัดฉากขึ้นมาต่างหากนะครับผมก็จะตัดข้ามไปเลยนะครับ กระโดดข้ามไปอย่างนี้นะครับปั๊บ แล้วไปทะลุอีกห้องหนึ่งที่มีคุณ ดิลกทองวัฒนาอยู่นะครับอยู่นี่ครับแต่จริงๆแล้วผมว่าน่าจะเป็นที่อื่นมั้งครับ จะง่ายกว่า แล้วที่สุดท้ายนะครับที่จะให้ดูนะครับฉากนี้เป็นฉากที่ คุณดิลกทองวัฒนา หาเสียง จะสมัครผู้แทน สถานที่ถ่ายทำนี่ ตอนผมดูหนังผมก็สังเกตแล้วนะครับว่าคล้ายๆโรงเรียนมีสนามกีฬามีอัฒจันทร์ที่นั่งดู มีซุ้มนะครับมีโต๊ะให้นั่ง มานั่งที่ โรงเรียนชอบมีนะครับ วันนี้มาดูฉากไตเติ้ลนะครับเขาเขียนขอบคุณอยู่โรงเรียนหนึ่งนะครับก็คือโรงเรียน สารวิทยาลัย นึกออกไหมครับอยู่ที่ไหน ก็อยู่ ใกล้ๆซอยภาวนาหรือเปล่าไปทางลาดพร้าวนะครับ อยู่ขวามือโรงเรียนสาระ ชาวบ้านเขาจะเรียกว่าโรงเรียนสาระ สมัยก่อนที่มาเรียนรามนี่บางคนก็ต้องไปสอบที่ สาระนะครับในช่วงที่นักศึกษาเยอะๆห้องสอบมีไม่พอก็ต้องกระจายไปสอบ ก็โรงเรียนนี่แหละครับโรงเรียนสาระซึ่งผมเข้าใจว่าน่าจะเป็นโรงเรียนนี้แหละครับเพราะว่าบรรยากาศใกล้เคียงกันนะครับ ก็เลย ตัดนำมาฝากว่า นี่ อาจจะเป็นหนังที่ไปถ่ายทำที่โรงเรียนสาระเห็นไหมครับ มีอัฒจันทร์มีสนามกว้างนะครับ วิ่งไป นี่ครับโอ้โหวิ่งนะครับอัฒจันทร์ นี่ตัวประกอบที่เกณฑ์ไปจ้างไปนะครับสมัยนั้นก็ยังไม่แพงนะครับค่าตัว ดูครับทำให้วุ่นวายเข้าไว้นักข่าวก็วิ่งเข้าไปคุณพิมพ์วัฒนพานิชเล่นเป็นนักข่าว นี่เรื่องแรกของเธอนะครับ สมบัติเมธานีเล่นเป็นนายตำรวจใหญ่นะครับ จริงๆเขามีนายตำรวจจริงๆกองปราบอยู่ด้วยนะครับพลเอก บุญชูวังการนนท์นะครับเป็นนายตำรวจผู้การกองปราบ ออกฉากแรกฉากเดียวนะครับ นี่ครับคุณดิลกนะครับ ถูกคุณคมนั้นมาตามยิงเพราะว่า คุณคมนั้นถูกคุณ ดิลกหักหลัง นี่ครับที่ว่าคล้ายๆโรงเรียนเห็นไหมครับ ก็ถ้าไม่ใช่โรงเรียนสาระก็ต้องขออภัยด้วยนะครับเพราะว่า ไม่มีสถานที่อื่นอีกแล้วนะครับที่ จะคล้ายๆที่นี่นะครับ ก็คงจะหมดเพียงเท่านี้ครับสำหรับโลเคชั่นของหนังเรื่องตำรวจเหล็กเมื่อ39 ปีที่แล้วครับ